บทที่2พรุ่งนี้เราเข้าไปฝึกกันในห้องนะคะ ก่อนอื่น ปูพื้นนิดนึง บรรยายสิ่งของและสถานที่ นะคะ มันมีการบรรยายที่เราบรรยายขึ้นมาเองนะคะ กับบรรยายเพื่อตอบคำถามใช่ไหมคะ มีคนถามแล้วเราก็ตอบนะ กับเราพูดขึ้นมาเองสมมติว่าเรา มีคนมาระนองไม่เคยมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเขาบอกเราว่า tell me something about ระนอง ช่วยบอกเกี่ยวกับระนองให้เราฟังหน่อยระนองเป็นยังไงนะคะ เราจะบอกยังไงบ้างคะ สักประโยคสิสักประโยค ระนอง is a small town ก็ได้ นะคะ There are many beautiful natural places นะคะระนอง has many beautiful waterfalls and some popular beaches มีชายหาดที่มีชื่อเสียงจริงก็ไม่ได้มีชื่อเสียงชายหาดมีชื่อเสียงเกาะใช่ไหมคะ some popular island นะคะ such as เกาะที่มีชื่อเสียงระนองคือเกาะอะไรบ้างคะ such as พยาม Island นะคะช้าง Island เป็นต้น นะคะ ระนอง food is delicious นะคะ The famous food is ระนองอาหารอะไรดัง ลองบอกคุณหน่อยครูไม่รู้ว่าอะไรดังในระนอง อาหารในระนองอะ อะไรคะ
เคียงเลไงซีฟู้ดเคียงเลครับ
เคียงเล อาหารนะเมนูอาหารนะ ไม่ใช่รีสอร์ท อะไร
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งนี่ของไทยเลยแหละ
You can tuna.
ก็ได้เพราะมันก็เหมือนกันแหละเนาะ ใบเหลียงใช่ไหมคะใบเหลียงผัดไข่ใช่ไหม fry ใช่ไหมคะ fry fry ผักเหลียง ใช้ทับศัพท์ไปเลยนะ ผักเหลียงผัดไข่นะคะ fry ผักเหลียง with eggs นะคะ ว่าไป นะก็บอกเกี่ยวกับระนองนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในบทนี้นะ หรือ นะคะ ลักษณะของ การตอบคำถามถามตอบในเช่นเวลาที่เราไปซื้อ ของแบบนี้เขาถามว่าเอาสีอะไร เอาไซส์อะไร เอาใหญ่หรือเอาเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้คำถามนะ เดี๋ยวครูให้ฟัง ยาย อันนี้คืออย่างง่ายนะคะเราก็เรียนง่ายๆเราอย่าไปเรียนยากนะคะ เรากลับมาดูอันนี้นะก็มีขนาดรูปทรงเห็นไหมคะ อย่างเช่นรูปทรงมีคำว่าอะไรบ้าง round ก็คือกลม square สี่เหลี่ยม rectangular square กับ rectangular ต่างกันเดี๋ยวครูจะให้พักนะคะอีก2 นาที square คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส rectangular คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ triangular คือสามเหลี่ยม oval oval คือเป็นวงรี นะคะ อย่างเช่นเวลาบอกว่าเป็นรูปทรงยังไงนะคะ That clock is round นะ clock คือนาฬิกาที่แขวนผนังนะคะนาฬิกาที่แขวนผนังนั้นเป็นวงกลมวงกลมนะคะวงกลมกลมดิกแล้วนะคือ round นะคะ My office is square นะ office ของฉันที่ทำงานของฉันเป็นทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่ก็คือทุกด้านนะคะกว้างเท่ากันเขาเรียกว่า square Jim's office is rectangular ออฟฟิศของจิมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ Mr. Smith's flag is triangular ธงของมิสเตอร์สมิธเป็นรูปสามเหลี่ยม triangular คือสามเหลี่ยม Her purse is oval กระเป๋าสตางค์ของกระเป๋า purse แปลว่ากระเป๋าผู้หญิงนะคะ เป็นรูปวงรี นะคะ แบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาฝึกกันนะคะ มียี่ห้อมีรูปทรงนะ บรรยายสถานที่ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ